สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตด้วยครับเออขออนุญาตแนะนำ
เออ แนะนำตลาดเฮาเด้อมื้อนี้ตลาดงัวตลาดควายเด้อดงไล
ตลาด ครับผม
กิ่งพิบูลรัตน์นี่ละมาทั้งหนองหานก็ได้ทั้งอุดรก็ได้ เออทั้งอุดรทั้งอำเภอเพ็ญมาเบิดสว่างแดนดินเดี๋ยวนี้ตลาดเขาก็คึกขึ้นงัวควายก็ได้ขายดีตลอด การอยู่การกินอ่าพ่อใหญ่น้อยเพิ่นก็เปิดให้ฟรีให้กินกาแฟฟรี สุราฟรี เพิ่นใจดีอยู่ข้าวน้ำซาบปากเพราะได้กินห้องน้ำก็กว้างผุดปลาจิกปลาหางดะเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขันพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ทั้งไก่อยากมามานอนพี่ก็ได้มีหมองพักฟรีน้ำฟรีข้าวฟรี หัวขวยเก่าเข้ามาไผมีสองตัวสามตัวอ่าเสิร์ชเข้ามา อ่าตลาดของพ่อใหญ่น้อย อยู่เขต อยู่เขตอดงปอยสิริพรนี่ละ อุดรเฮาเนี่ย มาทั้งหนองหานสว่างมานี่เบิดเขาอำเภอเพ็ญ ไอ้บ้านย้ำกาหนองคายก็เขาว่านี่เบิดได้ขายดี บาทนี่กาหัวควายก็พอได้ขายก็เป็นราคาดีอยู่ดอก อ่าพอค้าเฮาก็ได้ผู้มาซื้อก็ได้ อ่าห้อยผู้เพิ่นซื้อไปทำเขียงก็มาห้อยจันเนี่ย เออห้อยจันน้องก้าน้องเต้านี่ละก็มาห้อยเอื้องก็มา เอามีไผมีควายเนี่ยไผมีงัวเนี่ย ให้เขามาตลาดเฮาเนี่ยนะเพิ่นรองรับอยู่ตลอดนี่ อยากเอออยากขายกล้วยงามก็เอากล้วยงัวถือก็เอางัวงามก็เอากล้วยงามก็เอา เออบ่เกี่ยวกับไส้ไส้เท่าไส้นุ่มไส้เล็กๆเบบี้ ตัวสองสามพันเพิ่นซื้อเบิดอยู่นี่ เอออันนี้ก็พ่อใหญ่สันเทวดาเด้อ เออเอาบัตรสุดท้ายนี่ก็สวัสดีคร
คัรับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ ครับ เรียบร้อยบ่โฆษณาให้เขาดอก มันคนละที เอาเอ็มร้อยมันกินยัง
ครับมีตัวใดเปิดแบงนะครับ
บอก จ้างเจ้าก็ไม่ได้กินแค่หำเจ้าบ่โลน
นี่ครับผมกำลังงามๆครับโอ้ตัวนี้ไหมคืองามแท้ อันนี้กล้วยคุณพ่อใดเนาะนี่เนาะครับของคุณพ่อปะครับ ครับเปิดราคาอยู่เท่าใดครับนี่พ่อ
ไปสี่สิบเจ็ดห้าร้อย
สี่สิบเจ็ดบ่พ่อเป็นลูกพ่อใดครับนี่พ่อ
เจริญลูกเก่าเจริญ
ลูกเก่าเจริญบ่พ่อโอ้ลูกเก่าเจริญครับพี่น้อง
ลูกลาไปหวานนี่มันแรง
ลูกเก่าเจริญครับผมนี่ครับ
โอ้ยอีพ่อก็ว่าเป็น
งามๆครับพี่น้อง
ตายมันเท่านี้
เปิดเท่าใดก็พ่อนี่
เปิดสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดต่อรองไหนบ่พ่อ
ครับได้
ต่อรองไหนเนาะ นี่ครับพี่น้องเปิดสี่สิบเจ็ดต่อรองใดครับผม นี่ครับงามๆครับถ่ายยังไง เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเขาด้วยครับ นี่ครับ สี่เจ็ดอายุ ประมาณจักปีแล้วพ่อ
สองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนเนาะ นี่ครับหนามงามลูกเก่าเจริญนะครับเด้อ หนามงามพี่น้อง นี่ครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทลูกเก่าเจริญครับผม
อันควายเป็นสีเก่าๆจะไปซื้อ
สองปีสูงประมาณร้อยเท่าใดครับพ่อ
ร้อยสี่สิบหก
ประมาณร้อยสี่สิบหกเนาะลูกเก่าเจริญนี่ครับ
เนี่ยนะเพชร
เก่าเจริญหนางามเขาเปิดเปิดนี่ครับ พ่อเปิดสี่สิบเจ็ดครับพี่น้อง นี่ครับผมสูงประมาณร้อย
ออกจอแล้วออกไป
สี่สี่สิบกว่าเนาะ
ยังบอกว่าตลาดพ่อใหญ่น้อย
สี่สิบหกสูงประมาณร้อยสี่สิบหกครับพี่น้องนี่ครับโทรมา สนใจโทรมาหาคุณพ่อได้เด้อคุณพ่อหยังครับนี่
ขอไพ่
คุณพ่อไพ่พ่อไพ่หนองหานเนาะ
น้องหาน ครับ
นี่ครับผม
ซ่องอีหยังล่ะล่ะซ่องตัวน่ะ
ก็ขอเบอร์โทรนะครับคุณพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
สองแปดเจ็ดศูนย์
สองแปดเจ็ดศูนย์
ครับ
คุณพ่อไพ่เนาะ ครับผมอย่าลืมโทรเข้ามาด้วยครับเด้อ
ซ่องหยังล่ะน่ะ
ชาวนา ยุคใหม่ครับ
ชาวนา ยุคใหม่ดีแล้ว
ยุคใหม่ชาแนล ครับผม
เออเนี่ยสิได้เบิ่งว่า
บ่ครับ
คันอยากเบิ่งอันพ่อแท้ๆคือถอดหมวกให้เบิ่งเอาบ่
อ๋อครับ <laughs>
หัวสิล้านเนี่ย
อ๋อนี่ครับ
โอ้ยของ
อันนี้
ชัดแล้วครับของ
แท้จริง
พ่อใหญ่สันเด้อที่เปิดหน้าเปิดตาแล้วก็คือเท้ากำกระดำละเปิดแล้วพันงามพันลัวก็เก่า
แก ครับ ครับ ครับ
ประจำอยู่ตลาดดงไร่นี่ล่ะ
ครับผม
บาทนี่ก็เอออันผู้ใดมาก็ถามหาพ่อใหญ่สันเด้อตลาดดงไร่บ้านเฮาสิได้คึกคืนตลาดขายดับขายดี
ครับ ครับผม
เออจับนี่บ่
ว่าแถมสามแถมสี่ก็ว่าไปรถ
อันนี้เด้อนี่ อ่าเด้อ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็โคมนี่แหละลูกแม่ย่างดี อันเจประมูลนี่ก็คือจังว่าห้องไว้ว่าสามสิบห้าต่อได้เบิดมี ลูกแม่ควายลูกแรก ถัดผู้ใดเว้าดีกาโทรศัพท์มา เบอร์นี่ละเบอร์ที่บอกเพื่อนว่าหันน่ะเบอร์เดียวกัน เออเพราะว่าอันนี้ผู้ใดมักควายแม่ลูกแรก ห้องสามสิบห้า เออ ชาวนา ยุคใหม่ เฟซเพิ่นน่ะ ให้โทรมาแล้วก็เพิ่นสิส่งฮอดที่
ไอ้ ถ้า
ส่งได้ประมาณจะเจ็ดร้อยกว่ากิโล เพราะว่าเพิ่นเรียนกลับไปกลับมาได้
ครับขันมัน
เอา
นี่ครับผม
เออ
คุณพ่อไอ้สูงประมาณร้อยเท่าใดครับนี่
อันนี้ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่
บวกเครื่องหนึ่ง
บวกเนาะ
จ้าเอา
ครับร้อยสามสิบสี่บวกลบเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
นั่นละ เปิดราคา สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดได้ทั้งลูกน้ำติพ่อ
จ้า ได้ถึงลูกลูกแม่
เปิดสามหมื่นเจ็ดพันได้ทั้งลูกลูกแม่
เออ เออลูกแม่ย่างดี
ลูก
ลูกมันกับบักเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญติพ่อ
เออมีใบพร้อม
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
ปาดสุดยอดเลยครับ แม่ลูกแรกบ่นี่
แม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกสามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
งามพร้อม เออ ต่อรองได้บ่เป็นคำใดคำนั้นดอกต่อรองเพราะว่าเพิ่นเอาไปเลี้ยง
ครับ แม่น เพื่อหายไปเลี้ยง
เอาไปเดินนาก็ได้นี่
นี่ครับผมลูกตัวเมียอีกต่างหากครับพี่น้อง
แม่กระท้องว่างแล้ว
แม่ท้องว่างรอผสมครับ
เออ
นี่ครับผม
เพราะว่าเก้าเจริญน่ะลูกคนลูกเพิ่นนี่แม่ใหญ่แม่เข่งยี่ดอก
อืม ครับผมแม่เข่งแม่อ่างอยู่แม่ไม่
อ้าว ครับ
พ่อเลี้ยงอยู่ดอกนี่
อ่าเอาเท่านั้นเด้ออ่า
นี่ครับผมขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
นี่ละนี่ละนี่ละ ลายเท่าไหร่ ทั้งใต้ได้ว่าทั้งเทิง ลายเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบห้าแต่ว่ามันในของข่อยอีกเส้นหนึ่งว่าข่อยเครียดคักแล้ว
ครับกำลังวัดนะครับนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง
เรียบมันจักมันไปวันนี้เขาข้างหยา
นี่ ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับความสูง
มองขี้ตม
ของลูกเก่าเจริญครับพี่น้องเปิดราคา สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับนี่ลูกเก่าเจริญครับพี่น้องสองปีกว่าๆครับ
เอาหลายเถอะจ้าเอ้ย
สูงประมาณ
ตลาด
นี่ครับ
พร้อมทั้งเจ้าตัวหมูข่อยตัวหัน
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าสี่หกนะครับพี่น้องบอกลบ
ห้าอบต
เปิดราคา
มันอยู่บ้านด้าน
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
ไปว่าได้อยู่ที่กระมูล
นี่ครับ ของคุณพ่อไพ่นะครับเด้อ นี่ครับเบิ้งทายเขาครับ ผู้ใดจะเอาไปคุ้มฝูงอยู่ให้อยู่หน้าได้ครับพี่น้อง นี่ครับผม คุ้มฝูงได้ครับขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกเก่าเจริญครับ คุณพ่อฝากเบอร์โทรอีกแน่ครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
สองแปดเจ็ดศูนย์
สองแปดเจ็ดศูนย์คุณพ่อไพ่ด้วยครับเด้อนี่ครับสนใจโทรมาสอบถามได้ครับลูกเก่าเจริญครับพี่น้อง นี่ครับงามๆ นี่ครับ พ่อตัวนี้มีของไผ่บ่เนาะนี่ บ่อืม เปิดราคาให้นะครับคุณพ่อ นี่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดเนาะเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบ่พ่อ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนี่ครับ แม่ลูกนี่ครับเปิดเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
หน้าคอก
เปิดหน้าคอกเลยครับพี่น้องนี่ครับ
คุยกันหน้าคอกเอ้ย
อันนี้เป็นเราใส่พ่อ
แม่กับสายพัฒนาบ้านบ้านนี่ละ
แม่เขา สายพัฒนาบ้านๆเนาะนี่ครับผมแม่เขาสายพัฒนาบ้านๆนี่ครับ
ลูกสาวเก่าเจริญ
แต่ว่า ลูกเขานี่เป็นลูกสาวของเก่าเจริญนะครับเด้อนี่ครับผมเป็นตัวเมียครับผม สองอ่างอ่างเนี่ยครับนี่
กกหางไง
กกหางใหญ่ไข่ใหญ่ นี่ครับ
ทับในท้องลูก
เนื้อเนื้อ
เจ็ดแสนเก้า
ตัวนี้
แม่กับแม่กับทับพันแล้ว
แม่กระทับเราบ่พ่อ
ทับแล้ว
แม่ทับแล้วผ่านรอบยังพ่อ
ยังบ่ผ่านแต่ว่า
ยังบ่ผ่านแต่ว่าทับแล้ว
ประกันให้เลย
ครับ รับประกันให้ติพ่อ ประกันเลยครับผม
แน่นอน
ติดแน่นอนประกันติดแน่นอนครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนี่ครับแม่ลูกนี่เด้อ นี่ครับผมทับพ่อใดพ่ออยู่ในท้อง
ครับเพชรแสนเก้า
ทับเจ็ดแสนเก้าโอ้พอพันเจ็ดแสนเก้าเด้อครับเด้อแต่ว่าลูกเขาตัวหน่อยนี่
เก้าเจริญ
ลูกเก่าเจริญครับพี่น้องนี่ นี่ครับเบิ่ง หางใหญ่ๆกกหางใหญ่ๆเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
ว่าเป็นหยังนะครับเด้อหู้ครับ
นี่ครับผม นี่ครับ
มองมองขายจะได้ปะนี่
ครับครับพ่อขอเบอร์โทรเนี่ยพ่อเพื่อติดต่อ เอฟ ซี ติดต่อมาครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดคุณพ่อหยังครับ
ใส่หัวอาหารดีๆพวดแล้ว เอาเงินห้อยจ้า
หอยจาเนาะครับผมนี่ครับ
จ้า
ติดต่อคุณหอยจาได้คุณพ่อหอยจาได้เลยครับผม นี่ครับผมเป็นลูกเก่าเจริญได้ตัวนี้ครับผมแต่ว่าในท้องเป็นของ เจ็ดแสนบ่พ่อ
เจ็ดแสนเก้า
เจ็ดแสนเก้านี่ครับผม
แสนเก้าเป็นลูกเก้าเจริญ
ครับพอพันเจ็ดแสนเก้าแล้วก็ลูกตัวนี้ลูกเก่าเจริญครับมีใบมีหลอดวะพ่อ
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับครบเอกสารครบเจ็ด
ในท้องผสมจริง
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทในทองผสมจริงมีใบคือกันครับนี่ครับติดต่อคุณพ่อใดครับผมขอบคุณครับคุณพ่อสวัสดีครับ
มีใบ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ ของของผู้ใดเนาะนี่เนาะ แม่นี่เนาะ
เจ้าของคนนั่งอยู่ศาลาน้อยบุญนะ
จะนั่งแต่ละหน่อยบ่
ครับ
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับ
ครับ อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่ครับ
หกหมื่นครับราคาเปิด
ราคาเปิดหกหมื่นเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้บ่พี่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้เนาะโอ้ลูกแม่คือทองอ่างคักเหรอ
ดีหมด
เป็นเป็นลูกพ่อใดมานี่พี่
มันเป็นพอบ้านนะครับ
พ่อบ้านๆเนาะนี่ครับผมพ่อบ้านอ่างๆโอ้
ครับผม
แต่แม่นถ่ายงามพี่น้องนี่
ลูกแม่
นี่ อันนี้แม่เขากับบอกครับนี่
อ่า
ปาดลูกมันสิใหญ่กว่าแม่หรอตัวนี้
ลูกแม่กันแม่
ลูกใหญ่กว่าแม่ปาด เปิดราคาหกสิบหกหมื่นเนาะพี่
ครับผม
หกหมื่นบาทครับผมนี่ครับสูงประมาณร้อยเท่าใดพ่อ
ไล่มันเกิดไล่สามไหมครับ
ร้อย
ยี่สิบตัว
ร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
มันก็บ่ได้บัตรมาเนาะ
ร้อยยี่สิบกว่านี่ครับพี่น้องประมาณสูงร้อยยี่สิบกว่าเนาะพี่น้องนี่ครับผมใหญ่ยี่สิบบวกลบนี่ครับ ลูกอ่างๆครับพี่น้องนี่ แม่ก็เป็นลูกใดครับนี่ได้ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกสองครับ
ได้ลูกตัวที่สองนี่เนาะ
ครับผม
เป็นกล้วยบัน
แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างเด้อครับนี่แม่ท้องว่างนี่ลูกเขาครับ กล้วยลูกบ้านๆแต่ว่าอ่างดีกันครับนี่ครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
หกหมื่นครับเปิดไว้
หกหมื่นบาทถ้วนเนาะต่อรองได้ครับผม
ครับผมต่อรองได้ธรรมดา
นี่ครับธรรมดา ครับขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง
เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง
ครับผม
ครับคุณพี่ยังครับ
ไม่นมครับ
หอยนุ่มเนาะนี่
บันเชียง
หอยนุ่มบ้านเที่ยง
บันเชียง
บ้านเชียงหอยนุ่มบ้านเชียงนี่ครับใครสนใจก็ติดต่อหอยนุ่มบ้านเชียงได้เลยครับผม
ครับ
นี่ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผ มครับ